ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ค่ะ ฉบับนี้จะเป็นชุด 3 ตัวค่ะ ชุด 3 ตัวเลขสูตรคำนวณของเจนะคะ วันนี้เจให้ 2 หางค่ะ 579 579 แล้วก็ 869 นะคะ แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ เจ๊จะปล่อยทั้งหมด 2 ฉบับนะคะ อีก 1 ฉบับจะเป็นชุด 2 ตัวค่ะ ก็รอประมาณ 1 ทุ่มนะคะ ปกติเจ๊ก็ให้แนวทางประมาณ 1 ทุ่มค่ะ ฉบับแรกจะเป็นชุด 3 ตัวนะคะ วันนี้เจ๊ให้ 2 หาง 579 แล้วก็ 869 แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ ลุ้นลาวพัฒนาคืนนี้นะคะ ประจำวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ
มีตำลาวนะคะ แล้วก็ตำนอย แม่ วันนี้นะคะฮานอยเจนุให้รูด7นะคะ เดี๋ยวเจนุจะให้แคปฮานอยนะคะ แม่แม่ขา อ่ะ แล้วส่วนเดี๋ยวจะให้แคปลาวด้วย โอเค เดี๋ยวเจนุจะให้แคปแล้วพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมหรือยังจ๊ะ อันนี้คือ นี่นะคะ อันนี้คือฮานอยวันนี้นะคะ นี่ แล้วก็3ตัวราววันนี้ค่ะ โอเคนะ เห็นชัดนะ โอเคค่ะแม่ใครไม่ทันก็ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจนุกจะมาไลฟ์หวยลาวอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอเลย วันนี้เจนุกคิดว่าลาวน่าจะ มี8มี9เนี่ยแหละ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันค่ะ